นี่เลยนะครับผมเครื่องประดับนะครับลดกว่า 50% เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมต่อนะครับจาก AUFU Store นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทีละวงเลยนะครับผมทับทิมแต่ละชิ้นอัญมณีแต่ละชิ้นนี่ ผมบอกเลยว่าเราคัดมาให้พี่ๆเลยนะครับผมลดทั้งหมดเลยนะครับลดกว่า 50% จากราคาป้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละวงไปทีละวงเลยนะไปเรื่อยๆนะครับถ้าพี่ๆชอบอัญมณีชิ้นไหนนะครับผมให้กดหยุดวิดีโอนะ กดหยุดวิดีโอนะครับแล้วแคปหน้าจอนะครับผมแคปหน้าจอแล้วทักลงมาที่กล่องข้อความได้เลยนะครับกดส่งข้อความได้เลยนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะให้ราคาพิเศษทุกๆชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนทีละวงนะครับทีละวงนะครับผมจะให้ดูน้องทั้งหมดเลยนะครับว่าน้องเนี่ยนะครับผมมีความใสมากนะครับผมใสมากเลยนี่ชิ้นนี้ก็มรกตสวยเชียร์เห็นไหมนะครับผมนะครับผมจะให้ดูแบบละเอียดเลยนะแบบอนูเลยนะครับว่าอัญมณีแต่ละชิ้นที่ผมเอามาเนี่ยก็คือว่าไร้ที่ติเลยนะครับนี่ใครชอบแหวนสไตล์แบบนี้นะครับใครชอบนะครับผมนะครับให้แคปหน้าจอส่วนวิดีโอเนี่ยแล้วส่งมาให้ผมได้เลยนะครับว่าพี่สนใจชิ้นนี้นะครับผมลดให้ทันทีครับ 50% นะครับฟรีนะครับการันตีรับประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับมีใบรับประกันให้ นะครับแล้วก็ร้านเราเนี่ยเป็นของแท้ทุกชิ้นนะครับผมซื้อกับเราไปครั้งเดียวพอนะครับผมรับประกันให้ตลอดนะครับพี่ใส่ไปสักพักเกิดอุบัติเหตุแหวนหลุดนะครับพลอยหลุดเพชรหลุดนะครับเรารับซ่อมฟรีนะครับผมเป็นลูกค้าร้านเราแค่ครั้งเดียวนะครับเราดูแลกันยาวๆไปเลยนะครับดูแลกันยาวๆไปเลยนี่เม็ดใหญ่มากนะครับเม็ดใหญ่มากนะครับราคาไม่แพงนะครับผมหลักพันนะครับผมราคาหลักพันนะแต่อัญมณีทุกชิ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมการันตีให้เลยนะครับการันตีให้นะครับไม่แท้เรายินดีคืนเงินนะครับคุณอูฟูใช่ไหมยินดีคืนเงินเลยนะครับผมอัญมณีทุกชิ้นเนี่ยเราคัดมาพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับให้ดูทีละวงเลยนี่อันนี้เป็นตัวบุษราคัมนะครับเห็นไหมครับน้ำสวยงามมากนะครับผมแล้วก็เป็นของแท้ด้วยนะ ให้ของแท้กันทุกชิ้นเลยนะครับผมนะครับนี่นะครับผมทับทิมกิมเบาะเสี่ยงนะครับผมนี่ ประดับไปด้วยเพชรนะครับผมนี่ชอบชิ้นไหนนะครับชอบชิ้นไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่แคปหน้าจอหยุดหน้าจอก่อน นะครับแล้วก็แคปส่งมาให้ทางเพจได้เลยนะครับทางเพจนะครับหรือทางไหนก็แล้วแต่ที่พี่เห็นคลิปนี้นะครับผมหยุดก่อนนะครับหยุดหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับที่ @aufu นะครับ @aufu @aufu ครับเป็น LINE AUFU ครับมี at ข้างหน้านะ @au แล้วก็ FU ครับเป็น LINE เป็นรูปดอกไม้ เป็นลักษณะคล้ายรูปโลโก้ดอกไม้ใช่ไหมโลโก้ดอกไม้นะครับผมนะแอดมาได้เลยนะครับเป็นตัว LINE ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับผมตักทางกล่องข้อความก็ได้นะครับนี่ทุกชิ้นเนี่ยผมการันตีให้ว่าของแท้นะครับมีใบรับประกันแล้วก็เรามีหน้าร้านนะครับหน้าร้านอยู่จังหวัดเชียงรายนะ นี่เห็นไหมครับสวยงามนะครับผมสวยงามเลยนี่ชัดเจน <laughs> ชัดเจนเลยนะครับอ่ะดูเลยทุกชิ้นที่ผมทำมา ทุกชิ้นที่ผมเอามาให้ดูนี่เราจะคัดหมดนะครับคัดหมดแล้วก็บอกเลยว่าลดกว่า 50% นะครับลดกว่า 50% เลยนะครับชอบชิ้นไหนนะครับแคปหน้าจอแล้วทักมาทางเพจได้เลยนะครับดูกันไปเพลินๆครับผมนะดูไปเพลินๆจริงๆแล้วเรามีอัญมณีอย่างอื่นอีกนะสร้อยต่างหูนะครับแหวน นะครับผมมีหมดเลยนะครับกำไลสร้อยข้อมือมีครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่อยากดูมากกว่าในวิดีโอนี้นะครับกดทักไปที่ Facebook ตัว Messenger ตรงข้างล่างโฆษณานี้ได้เลยครับกดทักได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายรูปแบบจัดเต็มทุกมุมนะครับทุกอนูมาให้ดูเลยว่าอัญมณีของพี่เนี่ยนะครับที่พี่จะได้รับไปเนี่ยสวยงามแค่ไหนนะครับผมสามารถปรับไซส์ได้นะครับแจ้งปรับไซส์ได้นะครับผมนะใส่สมมติว่าพี่ใส่ไซส์53 54เนี่ยผมสามารถทำให้ได้นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับอาจจะ2วันอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมปรับไซส์ให้ถ้าเกิดว่าในร้านไม่มีไซส์พี่นะเราปรับให้ได้นะครับนี่ใครชอบทับทิมสาวกทับทิมนะครับหยกก็มีนะหยกก็มีนี่ครับสวยงามมากนะครับทุกชิ้นนี่คัดมาพิเศษเลยผมเอามาให้ดูในทุกๆอนูเลยนะครับอันนี้ก็เป็นนพเก้าแหวนนพเก้าเม็ดโตๆเลยนะครับผมลดกว่า 50% นะครับกำเงินหลัก กำเงินแบงค์เทามาไม่กี่แบงค์ก็ได้แล้วนะครับบางชิ้นก็แบงค์เดียวนะก็คือเราลดให้พิเศษนะครับชอบชิ้นไหนอย่าลังเลครับผมทักมาได้เลยเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้ว่าลดเหลือเท่าไหร่จากราคาป้าย นะครับสวยงามที่สุดนี่เห็นไหม นะครับทักมาได้เลยนะครับผมทุกชิ้นนี่คือน้ำงามมากนะครับ ไปเรื่อยๆนะมีอีกนะครับผมนะครับถ้าพี่ๆสนใจหาสินค้าชิ้นไหนอยู่นะครับผมกำลังมองหาชิ้นไหนอยู่ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ AUFU Store นะครับทาง Facebook นะครับผมนะทักมาได้เลย
ชื่อมันเหมือนกัน
นะครับ เดี๋ยวผมจะหาสินค้าชิ้นนั้นให้มีทุกอย่างครับแล้วก็ให้ราคาพิเศษด้วยนะเป็นลูกค้าเราครั้งแรก ก็คือเป็นลูกค้าเราแล้วนะครับเป็นลูกค้าเราตลอดไปนะครับผมจะดูแลตลอดอายุการใช้งานรับประกันทุกชิ้นนะครับผมนี่อย่าลืมทักมานะครับผมทางเพจนะตรงข้างล่างวิดีโอได้เลยครับสวัสดีครับพี่ๆครับ